สวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่งปานเจริญครับ ปี2000โอ้ยตัวนี้ ปี14ครับ2014ครับ โอ้น้ำมันหลายเลย ฝนตกไหมครับนี่มันขึ้นกับตก เอาทีละอะไรครับอย่ามันลมพันว่า จวดป่ะครับปี2014ครับ สายจวด โอ้เมืองน้ำครับ มันเร็วกว่าคนใช่ไหมหมา มาได้เหรอ
มันดีพ่อหมาตัวนั้น
เหรอ ถ่ายคลิปด้วย ลงช่อง YouTube ชอบปานเจริญ
ได้ตังค์ไหม
ได้
ได้อะถ้าถูกใจ หน้าบ้าน แกดีนะที่แกให้พัก
อ๋อบ้านย่านี่แหละ
หน้าบ้านตานั่น
เออบ้านย่าผมนี่แหละ อยู่ตรงนั้น
ดีนะที่แกให้พักหน้าบ้านเลยพอมีที่กางเต็นท์นอน โอ้
ค่อนข้างว่า ผลไรครับเพื่อนสองมือแล้ว ปานเจริญ การช่าง2014คันนี้เจ้าของบอกว่าซื้อมา1,500,000ครับเนี่ย เกี่ยวดีครับเจ้านี้ครับมาจากสุรินทร์ครับ มาจากสุรินทร์ครับเกี่ยวดีครับเนี่ย พนามาสองคันครับ ฮะ
ตู้ได้ดิ
บ้านเหรอ ตู้ดี ปานเจริญ ชอบเลยชอบค่ายนี้
2.6 ล้าน รถใหม่
รถใหม่ใช่ไหม2.6 ล้าน
บริษัทรับแค่ปี150 คันถ้าอยากได้ก็จองตั้งแต่ปีนี้ก็เอาปีหน้า
หนึ่งปีใช่ไหม
จองข้ามปี
อ๋อจะข้ามปี
บริษัท ทำแค่ปี150 คัน
ปี150 คัน โอ้ปี
ท่านจำหน่ายแล้วก็ รับปีละ 90
ถ้าปี 150 คันนี่ก็เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะ
เยอะไหม ครับอีกคันหนึ่งครับคุณครับ
ท่านจำหน่ายแล้วก็ซื้อรถตามภาษาเขาดี
ซื้อธกส เท่าไหร่สถานีเท่าไหร่1.5 ล้านใช่ไหม
ก็ซื้อ1.4 ล้าน
1.4 ล้าน มันก็ ปี2004แล้วนี่ อันนี้
ซื้อ2,000เท่าไหร่เนี่ย
2014
2,400
คันนู้นเป็นไรคันนู้น รถคันนี้ครับ มาทำการขับสองเจ้าครับสองคันครับ เป็นบ่อร่องขับอยู่ครับผมบอกกล้าครับร่อง บ่เคยครับ เปิดคันหนึ่ง เสียแล้วครับมืออื่นมือเฮือเมื่อเกิน3 มือกันแล้วครับทงบ้านผม <coughs> แบบเดียว รถดีคนเกี่ยวดีไม่ใช่คนอยากเกี่ยวครับ หาประเทศครับ ก็ต้องพูดครับเลย ขับดีคนนั้นขับดี ขับมาทุกปีผม มานาให้พ่อทุกปี
ฮะ
มาทุกปี เนี่ยใช่คนนี้คนขับคนนี้
เพิ่งมา3 ปีเอง
ใช่ เกี่ยวดีคนชอบพี่
ถ้าแกก็ปล่อยที่แกใจก็ปล่อย
ปล่อยมือเลยใช่ไหม
ให้เป็นรถตัวเองไปเลย
อ๋อ แต่ไม่อยากได้
เออ
ไม่อยากได้
เออ ปล่อยเป็นรถตัวเองไปเลยปล่อยให้
ชอบเป็น
ไปแล้วจะทำจะซ่อม
เขาจ้างไร่เท่าไหร่คนขับ
ฮะ
คนขับให้ไร่เท่าไหร่
คนขับอ่ะ
ใช่
รู้ไหมเท่าไหร่เนี่ย70 บาทหรือ60 บาทไม่รู้แต่ก่อน 50ต่อไร่
โอ้ 70 บาทนายหน้าเท่าไหร่นายหน้า ไม่นายหน้าเท่าไหร่ทีนี้
จากในหน้าอีก
แต่นายหน้าเท่าไหร่50
ไม่รู้ ประมาณนั้นแหละ แล้วตอนกลับบ้านก็
50
กลับข้าวอีก
กับข้าวเรียบร้อย
ค่าอาหาร เอ๊ะแต่ไม่มียี่ห้อแต่ของดีมันเยอะนะเดี๋ยวนะ
แต่ผมถามแกอยู่ว่าแกต่อเองใช่ไหมเราต่อเองใช่ไหม
เหมือนกับต่อเองแหละ
อย่าไปขอขึ้นกับแกอยู่
นะ
อย่าไปขอขึ้นกับแกอยู่ ขอขึ้นไงขอดูวิธีขับ <laughs> แกบอกให้ลองอยู่
ไม่ได้หรอก คิดว่าจะเอาใหม่ไหม
นะ
คิดว่าจะเอารถใหม่ไหม
เอามันนี้พอมั้ง
ล้านกว่า
ล้านกว่าพอแล้ว
ปลามันจะล้านขึ้น
ใช่
ดูล้านสามก็ดูไม่ได้เลย ปลามันจะล้านขึ้น ถ้ายี่ห้ออื่นก็เต็ม
อันนี้ซื้อมาจากอู่เลยใช่ไหมนี่
นะ
อันนี้ซื้อมาจากอู่เลยไหม
ไม่ซื้อจากคนที่เขาซื้อ
ฮะ
ปานมือหนึ่งมา
อ๋อ
ถ้าอู่ไม่ได้หรอก อู่ให้เขาไปรีวิวให้อู่เขาไม่มีเวลารีวิวให้ในร้าน
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อจากอู่หรอกซื้อจากคนที่เขาเล่นปานไงเป็นสายงานปานอย่างนี้โทรหาอันนี้มันหาปานอย่างเดียวเพราะมันชอบปาน
อ่า
ถ้าจะเอาปานก็เอาหาจนได้อะ
ผม ว่าชอบปลานี่แหละ ผมว่ามันเกี่ยวดีวิ่งเร็วด้วย ตู้ก็ดีไงพี่ ผมดูจากช่อง YouTube มาแหละ <coughs> สวยมาก แกบอกว่าแกซื้อมาไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ เกี่ยวเลย
ก็แท็กมันหลวมแล้วแท็กไม่ดีแต่เขาก็รู้อยู่เดี๋ยวก็ใช้ไปอย่างนั้นแหละปีหน้าก็ลงแท็กใหม่มันก็100%เลย
อ๋อ อ๋อเรียบร้อยช่วงล่าง100% เส้นเท่าไหร่
ฮะ
เส้นเท่าไหร่ แท็ก
ฮะ
แท็กเส้นเท่าไหร่
โอ้ย
ใบเท่าไหร่
ของพวกผมมีแต่วางเครื่อง
อ๋อ
200 กว่าปลารถเขาเป็นอู่รถเขาผ่านแล้ว ไม่ต้องกลัวเรา ย้ำไม่ได้อีกตัวนี้
เหรอ
มีมันกับรถยนต์อ่ะเครื่องตัวนี้อยู่กับรถตัวนี้หมายเลขตัวนี้สายพานทุกตัวเขาบริวใส่รถเขาหมด
อ๋อเขาบิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อย
มันเป็นแคตตาล็อกของเขา แต่ที่ฉีกออกเขาชอบ
สายจวดเขาว่าสายจวดปานเจริญ
ฮะ
เขาว่าสายจวดวิ่งดี
ปานเจริญอ่ะ
ใช่ วิ่งดีเกี่ยวดีเขาว่า
แต่มันรุ่นใหม่เกินมามันก็ไม่ค่อยเนี่ยต้องใช้เลดบางเถอะบางขึ้นอ่ะเหล็กบางขึ้น
ใช่ไหม สู้เก่าๆไม่ได้ใช่ไหม
เก่าก็พอนะ แต่ต้องดูสภาพอ่ะ ไปดูที่อุบลน่ะ1,300,000นะโอ้
อันนี้ได้มาจากไหนนี่ได้มาจากไหน
ฮะ
อันนี้ได้มาจากไหน
กรุงเทพอ่ะ บัวหลวงใกล้ๆแถวใกล้ๆแถวอู่ปานนั่นแหละ
กรุงเทพเลยเหรอ อ๋อ
กรุงเทพมีคนที่กรุงเทพหาให้อีกไปช่วยดูอีกรู้จักพวกคนไทยอ่ะมาทุกที่บ้านทุกปีก็สนิทกันรถ
อ๋อ
แต่ก่อนตั้งแต่ไอ้ตัวนี้เข้ากรุงเทพไปให้ที่นั่นเลยซ่อมให้
ให้เอาบิวให้อ่ะ
บลิวให้ ด้วย
ถ้าจะซื้อก็จะไปหาอยู่ถ้าจะไปซื้อ จะไปหาที่บ้านอยู่
มีรถที่บ้านนี่รถแบบว่าไม่มีหรอกของนี้ มาเราดูตามนี้ไงมันก็ไม่ต่ำกว่าล้านหรอก
ใช่ใช่
แต่ตามรถ70 กว่าปีแล้วก็ล้านกว่าอยู่ล้านหนึ่งล้านสองแต่ไม่มีอ่ะซื้ออยู่ปีตั้งแต่40ขึ้น
ใช่
รถราคา ไทยเจริญอุ้มพร้อมเสร็จจากพร้อมเทเลอร์รถที่บ้านขายไป45
เท่าไหร่นะ
45
ไทยเจริญกับ
AO
ไทยเจริญกับรถเทรลเลอร์
เออ
45 450,000
450,000
คุ้มไหม
โอ้ยเอาไปตั้งเศษเหล็กก็ได้อยู่
ใช่ไหม
เครื่องเท่าไหร่ปั๊มเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ
เครื่องเจปั๊มตัวเดิน 12 HP
เออ โอ
อัน้นี้มันเป็นตัวเดินนอกนะถ้าไปซื้อดูด้วยตัวเดินมันตัวเดินไทยอ่ะ มันไม่แพง
อ๋ออันนี้นอกญี่ปุ่นใช่ไหมนี่
ตัวเดินนอกญี่ปุ่น
อืม แพงอยู่
12 HP
2-3 แสนนะตัวเดินน่ะ
ตัวเดินถ้าเป็นของไทยมันแพงมันถูกกว่าตัวนี้อีก200,000 บาท
200,000 บาท
ตัวเดินตัวนี้มันแพงแค่สองตัวเนี่ยแพง
แพงแพงผมดูอยู่ ราคาน่าจะตัวละ200,000น่ะ แต่มันก็วิ่งดีนะพี่ วิ่งดี ดูเพลิน
รถมันไม่เกี่ยวกับวิ่งหรอกวรพจน์อ่ะ
เอาวรพจน์
วรพจน์ที่เกี่ยวใกล้กันมาแล้ว
อ๋ออยู่ใกล้
วรพจน์กับพาเจริญอ่ะใหม่นะ
อ๋อ ไม่ใช่ไหม
แต่มันเกี่ยวไงติดตู้ติดเขารีบอ่ะดู
อ๋อ มันก็ขึ้นอยู่กับพวกทำตัวอ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
เออว่ะใช่ใช่ใช่
โอ้ยสุดยอดแล้ววรพจน์อ่ะแต่ถึงแล้วมันทำมามันยังไงไม่รู้
ใช่ใช่จริง
ที่เกี่ยวใกล้กันมันไปเขามันวิ่งมาดูเลยแต่ว่าปาน
ๆอืม แสดงว่าระบบข้างในเขาทำมาเรียบร้อยเรียบร้อยหมด ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ไม่ต้องทำอะไรเพราะระบบเขามันอยู่เดิมๆหมดแล้วเราไปทำอะไรมันเดินเขาไม่ได้หรอก เขาทำมาดีแล้วไม่ต้องไปทำอะไร
เกี่ยวอย่างเดียว
ไอ้มันเขาทำมาดีแล้ว ไปแปลงของเขาทำไมก็ แปลงมันก็เหมือนกับรถห้างแล้ว
เออ
ถ้าแปลงแล้วมันไม่เป็นของเดิมเขา
ใช่ใช่แปลงแล้วมันพัง แปลงพังเลย
ห้างหมดแต่มันไม่เป็นของเดิมเลย
มันไม่เป็นของเขา เขาทำมาให้ดีแล้วใช่ไหม
ทำให้ดีแล้ว